สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เตือนใจก็จะพาเพื่อนๆกลับจากตลาดนัดพร้อมกันเลยเนาะค่ะ เป็นหยังคือว่ากลับจากตลาดนัดพร้อมกัน กะเก็บของแล้วส่วนหนึ่งหรือว่าบางส่วนแล้วเนาะค่ะ กะเฮาก็นั่งมอเตอร์ไซค์ กะภาพก็จะสั่นๆแหน่เนาะค่ะ กะพาชมบรรยากาศในระหว่างทางเดินทางกลับบ้าน เพราะว่าเตือนใจก็จะเฮ็ดกับข้าวกับปลากลับเมือก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านจากตลาดนัดก็ห่างกันประมาณ 1 กิโลกว่าๆ ห่างจากตลาดนัด ก็เลยจะกลับก่อนพ่อบ้านเพื่อไปเตรียมข้าวปลาอาหาร แนวกินแนวอยากยามแลง ให้ลูกๆเต้า ให้ครอบครัวกินเนาะค่ะ ก็เลยจะเมือก่อน ก็พาชมบรรยากาศระหว่างเดินทางกลับก็แล้วกัน ก็พูด ก็เว้าสมไปสมมาวกไปวนมา <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ภาพก็จะบ่นิ่งปานใดเนาะค่ะ เพราะว่านั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน บรรยากาศกลับบ้านก็กำลังยามแลงๆ บรรยากาศก็ดีเนาะค่ะ ชมน้ำคลองชลประทานไปนำกันเนาะค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวก็จะค่ำเร็วแน่เนาะค่ะ ฮอดบ้านของเตือนใจ บ่แม่นฮอดบ้านเนาะค่ะ อันนี้ป้ายทางเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเตือนใจไปขายของอีกหมู่บ้านข้างๆกันเนาะค่ะ ก็หมู่บ้านของเตือนใจก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ภาพก็จะบ่นิ่ง เป็นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แต่ว่าเตือนใจก็เซฟตัวเอง รัดกุมเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่อย่างดีเลยเนาะค่ะ ก็จะค่อยขี่แล้วก็ระมัดระวังเก็บภาพการเดินทางกลับบ้านให้เพื่อนๆเฮารับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ถนนกะบ่แม่นถนนหลักปานใดเนาะค่ะ ถนนแยกย่อยออกมาเข้าไปในหมู่บ้าน กะรถก็จะสัญจรไปมาก็จะบ่หลายแน่เนาะค่ะ กะห่างๆ ก็ฮอดร้านค้าเตือนใจก็แวะร้านค้าแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ซื้อน้ำกระเทียมดองเพื่อจะไปเฮ็ดกับข้าวเมนูยามแลงของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน ในบ้านของเตือนใจเนาะค่ะ ทางเลี้ยว ทางซอย ซอยแยกย่อยน้อยๆ เนาะค่ะ บรรยากาศก็ตะเว็นกำลังตกดินก็สวยงามมากเลย บรรยากาศยามเย็นนะคะ ถนนคอนกรีตก็ยังบ่ทันได้สุดฮอดบ้านเตือนใจเนาะค่ะ อยู่ประมาณเกือบครึ่ง แต่ว่าก็ยังบ่ถึงครึ่งดอก <laughs> ก็จะถนนลูกรังเข้าบ้านเนาะค่ะ ทางก็จะขรุขระแหน่ ก็จะบ่นิ่งคือเก่าหั้นล่ะค่ะ เพราะว่าถนนลูกรังก็จะขรุขระเนาะค่ะ อันนี้ก็ถึงบ้านของเตือนใจแล้วนะคะ เหลืออีกนิดหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เดินร่วมทางตลอดทางนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ